ครับก็กราบสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ ขออนุญาตวันนี้พรรคเพื่อไทย มีการประชุมพรรคนะครับแล้วก็มีการวันนี้มีท่านสสมีท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะครับก็ได้มีการเข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ อย่างที่ทราบกันดีครับว่าอาทิตย์นี้จะเป็นการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญนะครับ ก็จะมีเรื่องหลักๆอยู่2เรื่องนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นการพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับพรบประชามติ นะครับจากนั้นวันที่ 19 20 และ 21 3 วันนะครับจะเป็นการ พิจารณาในเรื่องของงบประมาณของ งบประมาณรายจ่ายประจำปีของ 2568 นะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 3 วันนะครับซึ่งวันนี้เป็นการประชุมพรรคนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะอภิปรายทั้งเรื่องของพรบประชามตินะครับและของงบประมาณปี 68 นะครับซึ่งวันนี้ณขณะนี้ครับทางสสก็แยกย้ายกันตามภาคนะครับเดี๋ยวจะประชุมรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้มีการเชิญผู้ที่จะสนใจอภิปรายนะครับแล้วก็ผู้ที่ถูกพรรคได้ วางตัวนะครับว่าเป็นผู้อภิปรายหลายๆท่านก็กำลังซักซ้อมเตรียมข้อมูลเตรียมในเรื่องของกราฟิกต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันพุธพฤหัสศุกร์นี้นะครับต้องขอเรียนว่า ในการอภิปรายในวันเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ 19-21 มิถุนายนนั้น เราพรรคเพื่อไทยนะครับ เราได้ จะอภิปรายภายใต้แนวคิดที่บอกว่าเป็นการปลดพันธนาการ 6 ด้าน ตอบสนอง 142 ประเด็นนโยบายและ 6 ยุทธศาสตร์ นะครับ ซึ่ง ทางพรรคเองได้ทำการบ้านนะครับได้เอา งบประมาณราชการแผ่นดินของทั้งปี 67 และ 68 นะครับแล้วก็มาไล่เรียงว่าณปัจจุบัน นโยบายอะไรที่ สำคัญนะครับเรามีการเรียงลำดับความสำคัญต่างๆรวมทั้ง มีการลงลึกในรายประเด็นนะครับเพื่อให้สสของพวกเรา ทั้ง140กว่าท่านนั้นได้ ทำการบ้านนะครับในช่วงปิดสมัยประชุมแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะสนับสนุน นะครับ ในการลงมติ เพื่อที่จะรับรองวาระหนึ่งนะครับของงบประมาณ ในวันที่ 21 มิถุนายนนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นครับว่า รัฐบาลนายกเศรษฐานั้นจะ ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศมากที่สุดนะครับซึ่งผมอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วครับ ทางพรรคเองได้วางผู้ที่จะอภิปราย หลักไว้ประมาณ 22 ท่าน นะครับ ก็ มีหลากหลายประเด็นทั่วไปนะครับก็ผมเชื่อว่า22ท่านนี้ ก็จะเป็นตัวแทนของพรรคครับที่จะ นำเสนอมุมมองต่างๆ ความจำเป็น ความสำคัญต่างๆของนโยบายรัฐบาลที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับหลังจากที่ งบประมาณของปี 68 ได้ ผ่านสภาผู้แทนราษฎร ใน วาระ3นะครับซึ่งอาทิตย์นี้จะเป็นการวาระ1เท่านั้นนะครับต้องมีการตั้ง กรรมาธิการนะครับพิจารณาแล้วก็กลับเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง เราก็หวังครับว่า ทางรัฐบาลเอง ทั้งฝ่ายค้านเองนะครับ ฝ่ายค้านเองก็ทราบว่าท่านก็คงจะทำการบ้านหนักพอสมควรนะครับแล้วก็หวังว่า ฝ่ายค้านเองจะได้ แนะนำ นะครับแล้วก็ อาจจะมีการท้วงติงในบางประเด็นที่คิดว่า ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของด้านใดนะครับแต่แน่นอนครับ การท้วงติงในเรื่องของการทำงบประมาณเป็นเรื่องปกติครับที่ฝ่ายค้านสามารถ ท้วงติงได้นะครับและผมก็เชื่อมั่นครับว่า รัฐมนตรี ของรัฐบาลทุกพรรคนะครับไม่ใช่ของพรรคเพื่อไทยเราก็พร้อมที่จะชี้แจงและทำความเข้าใจกับประชาชนรวมทั้งชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับให้ทางฝ่ายค้านได้ทราบว่า รัฐบาลมีความจำเป็นอย่างไรในการที่จะจัดสรรงบประมาณปี 68 นะครับอย่างที่ใน เล่มงบประมาณที่ทุกท่านได้ศึกษามานะครับก็หวังว่าการอภิปราย3วันนะครับของงบประมาณ 19 20 และ 21 นะครับก็จะเป็นการอภิปรายที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาตินะครับแล้วผมเชื่อครับว่ารัฐบาลเองก็คงจะรับฟังความเห็นรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสสฝ่ายค้านนักวิชาการต่างๆนะครับก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็นำไปปรับปรุงทำให้งบประมาณปี 68 นั้น เป็นประโยชน์กับประเทศให้มากที่สุดนะครับ ระดับต่อไปครับขออนุญาตไปที่ คุณขัตติยาสวัสดิผลนะครับจะพูดถึงการ ประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นการพิจารณาในเรื่องของพรบประชามติครับขอเชิญ คุณขัตติยาครับ
ค่ะขอบคุณท่านอนุพรค่ะ โดยในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือวันอังคารที่ 18 มิถุนายน เราจะมีการเริ่มประชุมในเวลา 9.00 น.ค่ะ เป็นการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะคะ ซึ่งพรรคเพื่อไทยได้ยื่นเข้าบรรจุระเบียบวาระเพื่อรอการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรค่ะ พร้อมกับการพิจารณาอีก 3 ร่างนะคะ จะเป็นการรวมพิจารณา 4 ร่างด้วยกันก็คือ มีร่างของคณะรัฐมนตรี ร่างของพรรคเพื่อไทย ร่างของพรรคก้าวไกล แล้วก็ร่างของพรรคภูมิใจไทยค่ะ ซึ่งในส่วนของพรรคเพื่อไทยค่ะ จะเป็นการอภิปรายสนับสนุนใน 3 ประเด็นหลักนะคะ ในประเด็นแรกค่ะ คือเราจะมีการอนุญาตให้มีการทำประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งอื่นๆได้นะคะ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการทำประชามติ เรื่องที่2ค่ะ เราจะ ปรับนะคะให้มีการลงคะแนนประชามติได้ผ่านทางช่องทางทางไปรษณีย์แล้วก็ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ช่องทางอื่นๆค่ะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ลดข้อจำกัดในการทำประชามติค่ะส่วนเรื่องที่3ค่ะเราจะปรับแก้เงื่อนไขในการผ่านประชามตินะคะซึ่งจากเดิมค่ะเราใช้หลักที่เราเรียกว่า double majority หรือที่เรียกว่าเสียงข้างมากเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นจากเดิมนะคะที่ ผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์จะต้องมีจำนวนเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงและจำนวนการผ่านประชามติก็จะต้องมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ค่ะอย่างนี้เราเรียกว่า double majority นะคะซึ่งเป็นการขัดต่อหลักสากลเราจะปรับแก้เงื่อนไขให้เหลือเพียงแค่เสียงข้างมากชั้นเดียวนั่นหมายความว่าผู้ออกมาใช้สิทธิ์มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของผู้ออกมาใช้สิทธิ์เพื่อเป็นการผ่านประชามติให้การผ่านทำประชามตินั้น มีความง่ายมากขึ้นนะคะอันจะนำไปสู่การได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะนี่คือ3ประเด็นหลักที่พรรคเพื่อไทยจะอภิปรายเพื่อสนับสนุนนะคะแล้วก็ดิฉันและพรรคเพื่อไทยนะคะเชื่อว่าความสำคัญของพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่เราจะอภิปรายกันในวันพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นบันไดขั้นแรกและเป็นบันไดขั้นสำคัญค่ะที่จะนำไปสู่การได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอันเปิดทางให้มีสสรที่มาจากประชาชนอันเป็นความตั้งใจเป็นนโยบายเรือธงหลักของพรรคเพื่อไทยที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งรวมถึงเป็นนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้ใช้ในการแถลงต่อรัฐสภาภายหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะติดตามการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะคะซึ่งหลักๆแล้ว4ร่างไม่ว่าจะเป็นร่างของครม.ร่างของเพื่อไทยร่างของก้าวไกลแล้วก็ร่างของภูมิใจไทยไม่ได้มีความแตกต่างกันมากค่ะก็อยากให้ทุกท่านติดตามการอภิปรายนะคะแล้วก็ส่งแรงใจให้มีการรับหลักการในวาระแรกด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับรอบต่อไปครับขออนุญาตส่งไม้ต่อให้กับคุณชนินทร์ รุ่งธนเกียรตินะครับซึ่งมีประเด็นบางประเด็นที่ เกรงว่าเดี๋ยวสังคมจะ ถูกชี้นำไปในทางที่ผิดนะครับแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจกันในบางประเด็นก็เลยเดี๋ยวให้รองหนุ่มได้ชี้แจงนิดนึงนะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกครับ ครับผมมีความจำเป็นจะต้องชี้แจงในหนึ่งประเด็นนะครับสืบเนื่องจากกรณีที่เพจทางการของพรรคก้าวไกลนะครับได้โพสต์เนื้อหาในเชิงโจมตีด้อยค่าวิสัยทัศน์ Ignite Thailand นะครับว่าเป็นการ โดยกล่าวหาว่าเป็นการ ignore Thailand นะครับผมมองว่าคงไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเท่าไหร่นะครับเพราะการ ignore Thailand น่าจะหมายถึงการ ไม่เร่งรีบจัดตั้งรัฐบาลและปล่อยให้ประเทศเป็นสุญญากาศเป็นระยะเวลา 10 เดือนมากกว่านะครับวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ของท่านนายกเศรษฐาทวีสินครับเป็นการผลักดันนโยบายกระตุ้นเม็ดเงินเข้าประเทศครับผ่านการทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆโดยจะใช้งบประมาณอย่างเหมาะสมที่สุดเช่นกระทรวงคมนาคมครับหากมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อส่งเสริมศักยภาพในการขนส่งได้เต็มศักยภาพการเดินทางสู่เป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการขนส่งของภูมิภาคหรือ Logistic Hub จะเกิดขึ้นได้เร็วยิ่งขึ้นครับ ซึ่งคำว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ทั้งที่โครงการทยอยประกาศออกมาเป็นการด่วนตัดสินโดยไม่มีข้อมูลครับ ข้อมูลเหล่านี้ไม่รอบด้านเพียงพอเพียงเพื่อหวังผลช่วงชิงพื้นที่ทางการเมืองเท่านั้นไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนแต่อย่างใดครับ จึงขอให้พรรคก้าวไกลรวมถึงพรรคฝ่ายค้านตั้งใจอภิปรายเสนอแนะงบประมาณปี 2568 ในการอภิปรายในสัปดาห์นี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่า ส่วนงบประมาณครับที่ใช้ในโครงการ Digital Wallet ที่มีการตั้งคำถามและก็โจมตีครับว่าเป็นการเบียดบังงบประมาณอื่นๆนั้น โครงการ Digital Wallet เองเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลครับที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 โดยจะ ทำหน้าที่ครับเป็นตัวจุดชนวนในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศไทยกลับเข้ามาตื่นอีกครั้งหนึ่งด้วยการใส่เงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงครับแล้วก็กระจายทุกพื้นที่ ในส่วนเรื่องของการแจกแจงที่มาของงบประมาณโครงการ Digital Wallet ครับมีการสื่อสาร ก่อนหน้านี้แล้วนะครับและพรรคเพื่อไทยเองก็ยังยืนยันอย่างนั้นเสมอมาโดยงบประมาณของโครงการ Digital Wallet ประกอบด้วย 3 ส่วนครับ 1 คืองบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ที่เรากำลังจะพิจารณากันอยู่นี้ 2 ครับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ 2567 และสุดท้ายครับคืองบทดลองจ่ายที่ จ่ายออกจากสถาบันการเงินของภาครัฐ ทั้ง 3 ที่มานี้มีการสื่อสารมาก่อนหน้านี้แล้วครับไม่ได้ใช้งบประมาณของ Digital Wallet มาซุกหรือมาซ่อนเพื่อเบียดบังโครงการใดๆของงบประมาณ 68 ที่กำลังจะพิจารณา การใช้งบประมาณเพื่อนำเงินถึงมือประชาชนครับเกิดการจับจ่ายการจ้างงานจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยครับขยายตัวที่ 1.2 ถึง 1.6% โดยรัฐบาลครับจะได้รับผลตอบแทนกลับมาในรูปของภาษี นอกจากนี้ครับการกระตุ้นเศรษฐกิจยังเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยเตรียมความพร้อมของประเทศให้เข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่และสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับพี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณครับ
ครับนั่นก็เป็น3ประเด็นที่ อยากจะขออนุญาตชี้แจงในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่า ในการพิจารณาเปิดสมัยวิสามัญของรัฐสภาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คงจะพิจารณาในเรื่องของพรบประชามตินะครับแล้วก็งบประมาณ3วันก็เราคาดว่าจะเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็ ทุกพรรคการเมืองก็คงให้ความร่วมมือนะครับก็เชิญท่านสื่อมวลชนครับมีคำถามอะไรเชิญครับ